ครับมื้อนี้มาทอดตั๊กแตนกันนะครับวัตถุดิบพร้อมนะครับแม่งเป็นตะเต้นเถอะวะว่าน่ะ วัตถุดิบพร้อมครับ ทอดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ทอดตั๊กแตนนะครับ ปาตังก้าโมจีนนะครับทอดเลยนะครับ
ใส่ซื้อได้ใส่
นี่นะครับ ทอดตั๊กแตนนะครับพี่น้อง นะสีสวยแล้วครับเนี่ย เนี่ย ก็จะออกมาก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตานะครับ ลองด้วยการครับ เอาออกครับบานนี้ไปที่นะครับ ชุดต่อไปลงนะครับ นี่ครับ ทอดชุดต่อไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับทอดไปเรื่อยครับ จนกว่าจะสุกนะครับ ฟานแล้วไปบักฮุ่งนะ มาตำไหมเอามาไหม เอามาตำล้างบ้านเลยจังเครื่องมันอยู่ที่มัน ชิมดูก่อนนะครับมากรอบบ่นะครับ ยังไม่กรอบครับทอดอีกน้อยครับ ชุดที่สองนะครับเนี่ย ครับ เอาเอาแล้วครับ ที่สามครับชุดที่สามลงไปครับ ชุดที่สามนะครับ สีสันแซ่บๆสวยๆแน่นอน แซ่บแน่นอนนะครับสีสันกับสวยๆนะครับ
โอ้บัดนี้เกลือเทศเกลือเติร์ดอยู่ไสอ้าย
ดูหันละไอเตรียมมาทั่วมื้อนั้นตำใช้น้ำกันรส บักกอกมีบ่
ประกอบอยู่ในนี่ก็มี
มาน้ำบ่
สมอยู่คืออันซุ่มนี่บ่ล่ะเอาแหนมเนืองคือบ่ไปกินบ่มันสมอยู่
นี่ ใส่ตอนน้ำก็ได้
ตลาดขวดมือตัว
นี่อยู่เดี๋ยวจะไปมัน ในการเลยนะครับทอด เราจะได้ที่แล้วนะครับชุดนี้ก็เลย ที่มันจะโตกันนะ ชุดที่สี่ครับชุดที่สี่ชุดสุดท้ายนะครับ เนี่ย ทอดตั๊กแตนนะครับ แซ่บๆแน่นอนวันนี้ นะครับ อาจจะสุกแล้วนะครับพอแล้วนะครับ เอาน่าจะได้การแล้วนะครับชุดนี้ก็เลยนะครับ โอเคเอาออกครับ ชุดสุดท้ายแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ
บ่มีแนวบ่มีแนวอึดดอกติ
ทอดเสร็จโรยรสดีครับ
อะไรอึด
คุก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 ครับ เอ๊ะเสียบแท้ๆ พึ่งพึ่งไข่สำเร็จเนี่ยตั๊กแตน
อ้าวจะสั่งมาตำบักหุ่ง
นะ
ตำบักหุ่งบ่ตำหมดเด้อหลายปาน
มันหลายคนเดี๋ยวข้าวเสียบ
โอ้เสียบจะมาตำใหม่ก็ได้
หืม นี่แล้ว
ว่าเดี๋ยวมาวันนี้มาฝากอยู่แม่นกัน เอออยู่นี่แห้งหลาย
มันจะเสียวฝากกันแล้ว
จบมันด้วยดิ
อืม
แม่
ทอดตั๊กแตนครับ โอ้ยกากครับกับตำบักฮุงตัวแบบนี้